สวัสดีครับ ผมเฮียคิม OPENROAD นะครับ วันนี้จะนำเสนอ Mercedes-Benz นะครับ E200 ตัว CGI นะครับ หรือรหัสตัวถังบ้านเราที่เรียก W212 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมบ้านเราเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ง่ายไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็เรื่องของการ service ต่างๆ ง่ายง่ายไม่ยุ่งยากอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นรถที่สมรรถนะดีนะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์บอกตัวตนของ Mercedes-Benz เลยมองยังไงก็รู้ว่าเป็น Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ดาวลอยนะฮะแล้วก็ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ <coughs> นะครับ ด้านข้างก็ล้อแม็กอลอยนะครับของ Mercedes-Benz นะครับ เทคโนโลยีของเครื่องยนต์เป็น Blue Efficiency แล้วนะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็น หลังคาซันรูฟนะครับ หรือหลังคาแก้วนะครับ มีมาให้แล้ว Option เต็มเลยคันนี้นะครับ ส่วนภายในนะฮะเป็นสีโทนดำทั้งหมดนะฮะโทนดำทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานมีที่หนุนหลังนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า memory ได้ 2 ระดับนะครับพวงมาลัย Multifunction มีระบบ Cruise Control เกียร์ออโต้มีปรับโหมดการขับขี่ มีโหมด E และโหมด S นะครับ อัตราเร่งดี ตอบสนองดี แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับ มาครบเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีแอร์ตอนหลังนะฮะ แล้วก็นั่งด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากเลยนะครับคันนี้ ราคาย่อมเยาแน่นอนนะ ใครได้เป็นเจ้าของผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับ เครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ คันนี้เดิมเลยสวยงามมากนะฮะ ใครได้ไปผมบอกเลยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะฮะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ซื้อสดได้มาทดลองขับได้นะครับ เปิดทำการทุกวัน 8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะครับ ถ้ามาไม่ถูก add ไลน์มาที่ @OpenRoad เดี๋ยวทีมงานเราส่ง location ไปให้ สุดท้ายนี้เฮียคิมลาไปพร้อมกับ W212 คันนี้หรือ E200 CGI คันนี้นะครับ สวัสดีครับ